โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่องของ GROOT TV Gamer นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม blood strike ครับผม โอเคครับผมเราก็มาลองเล่นกันเป็นวันแรกของผมนะ แต่ผมก็เล่นไปก่อนล่วงหน้าว่าผม Go ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อย และเราก็จะมาลองเล่นกันดูนะครับผม Blood Strike และผมก็ได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับ Blood Strike ครับผม เข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาแล้วตัวเกม
Protection barrier up and running.
เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเสียงไว้ก่อน โอเคครับ เปิดเสียงไว้เรียบร้อยเพื่อนร่วมทีมของเราจะมีอลิโซนี่ครับอลิโซส แล้วก็โรสวา โกฟาบีโกฟาบี กาฟอร์เบอร์ ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเสียง โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยิงยิง โอ้โหแต่เขาดูไป ที่ว่าเขาแยกกันหมดเลย ผมตามไอ้ ยาฟอร์กาฟอบีเนี่ย หาไปทางนี้ดีกว่าไม่ทำตัวแล้วโอ้โห เสียงแบบสมจริงครับ ไม่เน้นแปลงร่าง skin โอเค เอาคืนพก โอ้ นั่นนั่นเจอคนเจอคน
Enemy spotted!
แตก โดนโดนโดน วิ่งดิ อะไร วิ่ง วิ่ง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยเอาวิ่งดิ เว้ยเว้ยโยโยโย โยโยโย มาแบบนี้แล้ว ก็ ไม่สามศพ ไม่ เยี่ยม <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ปานี ไม่ต้อง อืม โอ้ยเกือบตายครับผม เล่นแบบนี้เลย double kill บานไป มึงนะ sniper sniper โอเค เกือบตายเลยเสียโอ้ย มีคนวิ่งมาด้วย ตายอ่ะ ไม่ ไอ คิวคิวอาซิวเสียงอาจจะเบาหน่อยผมก็ต้อง เบาเสียงนิดหน่อย นะครับ
Weapon here.
ยู อาร์ บี ผู้ช่วยเราพิมพ์โอเคสไนพาน โอ้ใช้ได้ครับหกคิวแล้วแป๊บเดียวนะครับดีดด้วยนะครับ มามามามันมาอีกแล้ว ไม่ อืม ไม่โดนไม่ได้ โอเค ผมแล้วลงแล้ว หลังก็โดนสอยครับ มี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 ข้างก็มี ข้างก็มี โอเค สอยเยอะสอยเยอะ โอ้ เยี่ยม <laughs> เยี่ยมครับ กดไลค์ เก้าคิวครับผม โอ้เมื่อกี้เห็นมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะวิ่ง โอ้ยโอ้ย ตายครับ ทำลายทั้งทีมเลยโอ้โหผมเยี่ยมอ่ะ มีเงินอยู่แปดพัน ผมยาก่อน
Using a medic pack.
โอ้ยเกือบตายครับผม ไอช็อตที่ไปเอาหมัดไปต่อยกับชาวบ้านชาวช่องเขานั่นแหละครับ ทรมานมาก เสียงอาจจะดังหน่อย อาจจะต้องเบาเสียงนั่นน่ะ อืมไม่โดนไม่โดน เออโดน โดนสอยโดนสอย โดนสอยอยู่นิ่งๆแล้ว วิ่ง วิ่งโดนสอยไปหนึ่งร้อย ไปแตก ทำลายทั้งทีมครับ ไม่ใช่บอทด้วยแรงโกแล้ว แรงโกแล้วนะครับไม่ใช่บอทแล้ว เอ้าเฮ้ยโดนวง วงบีบ
Head to the target.
นิวมี่ เอ้าเฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ แบบนี้เห็นแล้วปล่อยไว้ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Incendiary grenade here.
เยี่ยมว่ะ
Satellite scan in progress.
โอ้รอด รอดกูไม่รอดสภาพ ไม่รอดแล้ว ไม่รอดอาจารย์ ตายครับผม โอ้สิบสองคิวอยู่กันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเกิดใหม่นะครับ มันทีมเรายังไม่มีใครตายแล้วก็ตายไปก่อนเลย ผมไม่เสียดายของ เนี่ยที่วิ่งมาแล้วแอบอะวงกำลังบีบแล้วก็ตาย ก็อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะอาจจะมีเสียงพวกแมลง หิ่งห้อยอะไรพวกนี้ก็นะครับผมฮะ หมัด หมัดและกับปืนอันนี้อันนี้คางบักบัก นี่มาดูเพื่อนเขาสู้รบ โอเคเราจะฟื้นแล้วนะครับ อ้าวไม่ขึ้นอ่ะเรียบร้อย
The safe zone has been redefined.
โอเคเราเกิดแล้วครับ เฮ้ยเข้าวงเข้าวงเข้าวงด่วน เราจะโดดแถวๆที่มันเรียกว่าปลอดภัยนะครับเราจะลง ตรงไหนที่มีคนผมโดดตรงนั้นอะ Hello man what the fuck เจน
Taking hits.
เยี่ยม มีอีกด้านหลัง ด้านหน้า แตก
Double kill.
โอเคผ่านผ่านผ่าน ได้แล้วสิบสี่คิวนะครับ ไม่แน่อาจจะมากสุดอยู่ในเกมในตอนนี้นะ เดี๋ยวเราดูไม่ได้หรอก แตก โอเค แอบปืนนี้ต่อโอเคผ่าน <coughs> สามคิวนะเมื่อกี้ไปวิ่งไปเมื่อกี้ครับ หลอยหมดทีมเหลืออยู่แปดทีมสุดท้ายนะครับ สโคปผ่านอันนี้ ผ่าน ใครยิงหรือเปล่า ไม่มีผมหล่นผมหล่น เนี่ยฟาร์มของ โอเควงเริ่มบีบแล้ว เราอยู่ในช่วงแถวที่ ปลอดภัยนะครับเอานั่นไง ใครมันลอยตรงไหนวะ แตก ถ้าผมอยู่แรงที่มันสูงยิ่งกว่านี้ผมว่าทุกคนจะได้มันแน่ ผมบอกไว้ตอนนี้แหละมันจะมันแน่ ขนาดนี้มันก็มันมันแล้วอ่ะ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่เพราะผมจะจริงจังหน่อย สิบหกคิวครับผม ไอ้ที่ขึ้นรูปแบบไอ้หัวกะโหลกขึ้นแบบเนี้ย จากปกติถ้าคิวอ่ะมันจะเป็นรูปกะโหลกธรรมดาเลยแต่ถ้าขึ้นแบบนี้มันคือ คือเยี่ยมอ่ะ ง่ายๆคือเยี่ยมมากสุดแล้วอะตอนเนี้ยสิบเจ็ดคิวมากสุดที่ผมเล่นมาแล้ว อืมกระสุนหมด เฮ้ย เฮ้ยหมดไม่หมดอืมอืมอืม เยี่ยมโห แม่งเยี่ยมเลย
Taking hits!
เยี่ยมครับผม The Victory เอ็ม วี พี ครับผม เรามาดูดีเลย์กันอีกรอบครับช่วงเวลาที่สำคัญ ไฮไลท์ โอเคครับผมเรามาดูในช่วงช็อตสำคัญหรือไฮไลท์ นั่นเองครับผม เรามาดูตอนแรกครับผมที่ผมได้ยิงด้วยปืนกลัก แบบ skin mod ใหม่เข้าไป ยิงศัตรูดาวครับผม และคิวที่สองผมยิง พอกระสุนหมดผมผมควักหมัดมาไปยิงตัวต่อตัวกับเขา และคิวที่สามครับ ผมเจอศัตรูผมไม่มีปืนผมวิ่งเข้าไปต่อยทั้งที่เลือดน้อยครับ จนศัตรูลงไปดาว แล้วก็คิวที่สี่ครับผมหมดปัญญาหนึ่งครั้งแล้วก็ไปต่อยกับเขาต่อ กลายเป็นคิวที่ห้าครับ แล้วก็คิวที่หกครับเริ่มมาจากการเล็งสไนของผมนั่นเอง ก็คิวที่เจ็ดกำลังจะตามมา คิวที่เจ็ดครับผมผมไปเจอกับศัตรู แล้วผมก็ได้ยิงด้วยปืนกลใส่เขาเป็นคิวที่ เจ็ดครับผม คิวที่แปดมาจากผู้หญิงคนนี้ ผมยิงเขาดาวกลายเป็นคิวที่แปดครับผม คิวที่เก้า กำลังมาครับ คิวที่เก้ามาจากคนนี้เลย คิวที่สิบมาจากคนนี้ครับผม และคิวที่สิบเอ็ดที่ผมมาเจอเขาสอย คิวที่สิบเอ็ดมายิงตรงระหว่าง ตัว คิวที่สิบสองครับ วิ่งมาแล้วเจอเขาพอดี เลยยิงด้วยสไนหัวแตกกระบาลแยกครับ คิวที่สิบสาม หรือสิบสี่ผมก็ไม่รู้แล้ว มาจากยิงคนนี้ในวงและก่อนที่ผมจะจากไป และคิวต่อมาผมก็โดดลงผมยิงปืน จนเขาดาว แล้วก็คิวต่อไป ผมยิง และเป็นแม็กซ์สุดท้าย แล้วก็คิวต่อไปครับยังอยู่กับที่เดิมที่ทะเลทรายและเจอกับศัตรู เราเลยเอาปืนยิงเขาเดสมอลลี่ครับ และคิวต่อไปมาจากการที่ผมเล็งยิงเขาเดสมอลลี่ครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่สำคัญครับผมที่เพื่อนร่วมทีมก็วิ่งมาแล้วเจอกับเลยหลอยตูดเขาเล่นเลยครับ แล้วก็เลยยิงครับยิงยิงไม่โดนแต่ก็โดนอยู่เลยเอาหมัดสวนเพราะกระสุนหมดพอดีครับ เลยได้คิวต่อไป และคิวต่อไปครับมาจากคนนี้ เราก็ยิงจนเขาเดสมอลลี่ไปครับ แล้วมาจากคนนี้ครับ เราก็ยิงแล้วเขาก็ เดสมอลลี่ครับ โดนหัวด้วยนะครับเนี่ย และคิวต่อไปครับมาจากในบ้านและเป็นคนสุดท้ายด้วยที่เรายิง เราเลยยิงเขาเดสมอลลี่ครับผม สิ้นสุดแล้วโอ้โห rank up ครับผมเป็นโกสามนั่นเอง ถือว่าใช้ได้ครับผม ภารกิจผ่าน level up พร้อม ปลดล็อกลูกสอง โอ้โหโอ้โห โอ้โห เยี่ยมครับผม ของปืน sniper กิ่งลายพราง ปืนพกครับ ลายพราง เป็นลายนี้ได้ลายนี้ก็ดี และเราจะมา สะสมไอเทม ภาษาเสียง อันนี้ต้องมาเลยครับ ดีดีมาจากให้ทุกคนกดกันครับ ตู้มโอ้ ได้ระดับแรครับผม ถาวรสัตว์ด้วยครับ เปิดสิบครั้งฟรีบวกหนึ่งด้วยครับ ให้คนดูกดอีกครั้ง โอ้มาดอด โอ้โห มาเลยครับถาวรปืนนี้ครับ Cornflower ของวิกเตอร์นั่นเอง แล้วก็ได้ถาวรของ พี เก้าสิบ มาด้วย ครับผม หลังคาเริ่มบูดแล้วครับ โอเค เรายังมีเพชรอยู่และเราควรจะเติมอะไรเหรอผมไม่หรอกผมไม่ต้องเติมอยู่แล้ว มีอยู่ห้าร้อยแต่ว่า ผมหมดตังค์ที่จะเติมแล้ว หรือเปล่านะ อันนี้เหรอ ผมหมดแล้ว มาให้คนดูกดอีกครั้งครับ โอ้ได้ถาวรครับผมของคาราอินเดอร์โก คารา อินดิโก skill skin สวยครับผม ให้คนดูอีกครั้งครับ มาครับถาวรเหมือนกันนะครับ ให้ทุกให้ผมจะให้ทุกคนกดจนกว่ามันจะมีอะไรกดเอง แต่ก็ให้ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาให้ เราจะกดครับตรงค้างไว้ตรงนี้แล้วกดไปตรง เลขด้านล่างด้านด้านซ้ายมือครับ ด้านล่างซ้ายมือแล้วก็ปล่อยไปครับ ได้เจ็ดวันของ เอ็ม พี หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าห้า กดไปตรงนี้แล้วก็กดคำว่าข้ามแอนิเมชันแล้วก็กดข้ามครับ ได้รีเซได้ Desert Eagle Indigo ครับผม ถาวรด้วย ไม่แย่เลยครับ ถือว่าผ่านครับ อาวุธปืน เก๋งลายพราง ระดับ พี เก้าสิบ แบบคลาส ปืนกล ลายพรางแบบคลาส ปืนลูกซองแบบ คลาส ลูกซองแบบอินดิโก้สไน ธนูแบบ คอนฟลาเวอร์